เป็นกันไหมครับ ทำธุรกิจมาสักพักแล้ว แล้วไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาไปทางไหนดี หรือเรามีข้อเสียอะไรที่ต้องแก้ไหม ลองใช้ SWOT Analysis ดู SWOT Analysis นะครับ ก็คือกระบวนการที่ใช้ในการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกของธุรกิจ เพื่อประเมินสถานการณ์และวางแผนกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ โดยคำว่า SWOT นะครับเป็นคำย่อ ตัว S เนี่ยมาจาก strength หรือจุดแข็งของธุรกิจ ตัว W ต่อมาคือ weakness จุดอ่อนของธุรกิจ ตัว O คือ opportunity หรือเรียกว่าโอกาสทางธุรกิจ และตัว T ตัวสุดท้ายคือ threat แปลเป็นไทยว่าภัยคุกคาม ซึ่งการวิเคราะห์ SWOT ตรงนี้ครับจะทำให้คุณเห็นภาพรวมของธุรกิจของคุณ ทั้งสถานการณ์ปัจจุบันและโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งการทำ SWOT analysis มันไม่ได้ทำแค่ใช้กับธุรกิจเท่านั้น สามารถใช้ SWOT ในการรีวิวตัวเองได้ว่าเราได้ขาดเหลืออะไรบ้าง ใช้ในการทำงานหรือการสมัครงานที่ใหม่ เพื่อพัฒนาตนเองต่อไปนะครับคำว่า SWOT ที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปว่าย่อมาจากอะไรบ้าง เราลองมาวิเคราะห์ทีละตัวกัน Strength ตัวแรกเลย คือจุดแข็ง ถ้าเกิดพูดในมุมของธุรกิจก็คือการได้เปรียบทางธุรกิจ หรือความแตกต่างของธุรกิจของคุณที่ไม่เหมือนใคร เช่นคุณเป็นแบรนด์ดัง คุณมีผลิตภัณฑ์ที่ดี หรือคุณมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัย จริง ๆ เรื่องนี้ครับรวมถึง service ด้วย ถ้าเทียบตัวอย่างธุรกิจเลย อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ผมไปเจอโมเดลธุรกิจอยู่อย่างหนึ่งดีมากเลย คือเขาเป็นร้านล้างรถ แต่เขามีคาเฟ่อยู่ในนั้นด้วย ไม่พอบางที่มีร้านนวดด้วย ระหว่างล้างรถคุณก็ได้ใช้บริการเพิ่มเติมครับ ตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดแข็ง ตัวต่อมานะครับ weakness หรือจุดอ่อน ส่วนใหญ่มันจะเป็นปัจจัยภายใน ที่มีความเสี่ยงหรือมีความเสียเปรียบคู่แข่งทางธุรกิจของคุณ เช่น ระบบการจัดการภายในที่ไม่ดี หรือการบริหารที่ไม่ตอบโจทย์ หรือการบริการที่ไม่ตอบโจทย์ลูกค้า การวิเคราะห์ weakness ตรงนี้ครับ มันก็จะทำให้เราเห็นว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ให้มันเกิดขึ้น opportunity หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโอกาส ถ้าเกิดเราวิเคราะห์โอกาสนะครับเราก็จะเห็นแนวทางใหม่ๆ ที่ทำให้ธุรกิจคุณเติบโตหรือขยับขยายไปในทิศทางไหนได้บ้าง สุดท้ายเลยคือ threat ภัยคุกคาม ส่วนใหญ่ threat นะครับมันจะเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ค่อยได้ ที่ทำให้ส่งผลเสียกับธุรกิจของคุณ เช่น ตลาดมีการแข่งขันที่รุนแรง มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อปี บางธุรกิจการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายก็มีผล หรือสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ซึ่งถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตรงนี้ครับแล้วเรารู้ก่อน เราจะได้เตรียมแผนรับมือกับมันได้ สรุปเลย SWOT เนี่ยครับมันก็คือกระบวนการคิดที่ทำให้เรารู้จักธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดวิเคราะห์ได้ขาดนะครับมันก็สามารถที่จะนำพาธุรกิจของเราให้เติบโตแล้วก็มั่นคงได้ ต่อมานะครับผมก็จะพูดถึงการใช้ SWOT กับตัวคนเองที่ไม่ใช่ธุรกิจ คือการพิจารณาความสามารถจุดอ่อนจุดแข็งของตัวคุณเองหรือทีมงานที่คุณทำงานด้วย เพื่อวางแผนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะยกตัวอย่างการใช้ SWOT กับตัวเองง่ายๆ ก็คืออย่างแรกเลย strength เช่นคุณเรียนสายตรงทำงานสายตรง มีประสบการณ์สายตรงตรงนี้ค่อนข้างแน่น หรือว่าเป็น specialist ในสายงานนั้นๆ หรือสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันที่สูงได้ ซึ่งมันจะเป็นความสามารถที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่มีนะครับ ต่อมา weakness อาจจะเป็นในเรื่องของการยังไม่ถนัดในการใช้เทคโนโลยีบางอย่างที่มันค่อนข้างใหม่ มากๆ หรือทักษะทางภาษาต่างๆ ที่ถ้ามีมันก็ดีขึ้น opportunity หรือโอกาส ถ้าเกิดเทียบกับการทำงานครับก็คือคุณไป take คอร์สเรียนต่างๆเพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวคุณเอง เพื่อเพิ่มทักษะของคุณ Threat ภัยคุกคาม ก็คือการวิเคราะห์สายงานของคุณเองในตลาด อันนี้ยกตัวอย่างนะ เช่น ตัวผมเองจบการออกแบบมา ถ้าเกิดในปีนี้มีคนจบออกแบบเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว แล้วคุณกำลังจะเปลี่ยนบริษัทที่ทำงาน แสดงว่าคนที่สมัครงานสายงานเนี้ยมีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ก็เท่ากับการแข่งขันของคุณก็จะสูงขึ้นกว่าเดิม ซึ่งการทำ SWOT ตัวเองอ่ะจะทำให้คุณเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ เราฟังประโยชน์ของ SWOT มาหมดแล้วใช่ไหมครับ ต่อมามันก็จะมีเรื่องของข้อควรระวังในการใช้ SWOT ตรงนี้นะครับ ก็คือการใช้ SWOT analysis อันเนี้ยมันตีความจากมุมมองของตัวคุณเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แปลว่าสิ่งเนี้ยมันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ว่าคุณหาข้อมูลเยอะเท่าไหร่ มันก็จะใช้อ้างอิงทฤษฎีที่คุณคิดเองได้ แล้วก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ของคุณ ต่อมาคือขาดความลึกซึ้ง SWOT นะครับ มันก็จะวิเคราะห์ได้แค่ผิวๆเท่านั้น แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเชิงลึกในแต่ละด้าน จำเป็นจะต้องใช้การวิเคราะห์อื่นๆ เชิงลึกเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อความแม่นยำ ข้อสุดท้ายเลยถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วการวิเคราะห์ SWOT เนี่ยต้องอัปเดตทันที เพราะว่าสมมุติว่าคุณทำ SWOT ไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้มีข่าวใหม่เกิดขึ้น เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงมากขึ้น มีวิกฤตทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น SWOT ตัวนั้นที่เราวิเคราะห์ไปแล้วมันก็จะใช้ไม่ได้ครับ ลองไปทำกันดูนะครับ SWOT ผมว่ามันจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะมากเลย
แล้วถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในคลิปนะครับ ก็คือน้องคนนี้แหละเกาอยู่นั่นแหละเกาอะไรก็ไม่รู้